คลิปแนะแนวแนะนำมือใหม่นะครับ วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องตู้ตัวละครนะเพราะว่าหลายคนน่าจะกำลังตัดสินใจหลายๆอย่าง ว่าตู้หนึ่งเราควรมีตั๋วประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง เตรียมเปิดเท่าไหร่ ตู้ rerun ยังน่าสนใจอยู่ไหมในบางตัว เดี๋ยวไปดูกันครับ อะไรครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามนะครับเกี่ยวกับแนะนำแนะแนวมือใหม่นะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่กำลังเล่นเกมของเรานะครับโดยที่มือใหม่มาเนี่ยเรื่องของตู้ตัวละครเนี่ยจะยัง รังเลและก็คิดว่าควรลงหลักปักฐานในการเตรียมตั๋วสุ่มตู้ไหนให้มันดูคุ้มดูจัดจ้านนะครับแต่ถ้าเอาแบบมองจริงๆนะตอนนี้หลังจาก ตู้ตัวละครเต่าที่ผ่านมานะครับจะเป็นตัวละครที่เป็น key man ทุกตัวแล้วในการเอามาเล่นนะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีการไล่ลำดับความสำคัญในการเปิด ซึ่งแน่นอนสำหรับคนที่เป็นสายแบบมือใหม่เล่นแบบฟรีๆเติมน้อยๆ การที่จะเปิดทุกตู้แล้วโดนการันตีทุกตู้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องยากซะหน่อยนะครับในการหานะ แต่ว่าบางทีสีระบายมันได้ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันยังมี rerun และมีกายแท้อีก นี่ว่าต้องมานั่งคิดนั่งวางแผนว่า เราจะลงตู้แบบไหนถึงจะดูคุ้มและก็ดีสำหรับเรานะครับ แล้วก็ในตู้ของมือใหม่มันจะมีตัวละครหลาย ๆ ตัวที่ชอบมาให้สุ่มครับ เช่นตัวละครอย่างถังเฉินโอ้ยเป็น skin น่าจะไม่คุ้นหน้านะครับนี่
绝对不要忘记初衷。
อย่างถังเฉินอย่างเงี้ย ถังเฉินเป็นอ่าหกปีเสี่ยวไป อย่าไปสุ่มครับ อย่าได้หรืออาจไปสุ่มเลยนะครับ อันนี้มันคือกับดักตั๋วสำหรับ ตกเราโดยเฉพาะเลย ผู้เล่นมือใหม่เก็บตู้อ่าเขาเรียกว่าตั๋วเนี่ยไว้ลงกับเฉพาะตู้ เอส พี ใหม่ๆ แค่นั้นเพียงพอเลยครับ โดยตัวละคร เอส พี ที่จะมาหลังจากนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างเสี่ยวไป เอส พี ปีห้านะครับ ที่เป็นตัวละครเชิง macro mechanic ในการเล่นกับทีมของเรานะ โดยปัจจุบันนี้เนี่ยตัวละครเราจะมีน้องเซียวเซียเป็นตัวละครที่ยังไม่ใช่ เอส พี ตัวเดียว แล้วก็รู้สึกว่าผู้เล่นใหม่นะตอนนี้บางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะทันในช่วงกิจกรรมแจกตัวละคร เอส เอส อาร์ กับ เอส เอส อาร์ บวกฟรี ดังนั้นมันจะเป็นอะไรที่สบายมากๆครับ เพราะว่าคุณมีตัวละคร starter ในการเล่นแล้ว ดังนั้น ตั๋วทั้งหมดเราแนะนำให้ลงกับตู้ที่เป็น เอส พี แล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าจะข้ามนะครับในเรื่องของการข้ามตู้ ดังนั้นถ้าคิดจะข้ามแล้วเนี่ยมันจะเป็นการข้ามเลยซะด้วยซ้ำเพราะการเปิดตู้ตัวละคร rerun มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ตัวละคร rerun เนี่ยมันจะไม่มีเป็น ตั๋วฟรีให้กับเราเลยอะ่ะ เวลาเราเปิดตู้พวกตู้ตัวละครในช่วงที่เป็นกิจกรรมครับ เราจะทำให้สามารถเปิด ที่เป็นตั๋วจำกัดเวลาได้ เราจะสามารถมาเปิดตู้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดตู้ตัวละครเพื่อมีตั๋วต่อทุนที่เขาเรียกว่าตั๋วต่อทุนกัน แต่สำหรับใครที่ ไม่ได้เปิดเป็นแนวแนวนั้นแบบไม่ได้เปิดแบบตู้รอบหลังเลย เอาแค่รอบแรกก็พอแล้ว มันไม่มีทางที่จะเป็นตู้รอบ rerun ได้เลยครับ ดังนั้นบางตัวละครที่เรา plan ว่าจะข้ามแล้วเนี่ย คิดซะว่ารอเก็บฟรีตอนมันแจกในอนาคตเอาเลยอะนะครับ อนาคตอันไกลแสนไกลอะ เพราะว่า rerun อะเราไม่น่าจะสุ่ม เพราะว่าช่วง rerun ของตัวละครน่ะ มันจะเป็นช่วงที่ตัวละครมาพร้อมกับกายแท้ อันนั้นก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญด้วยเหมือนกัน หลังๆมานะครับ กายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยจะมาพร้อมกับตู้ rerun ยกเว้นตัวละครพิเศษ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปกติ เอส พี บวก หรือว่า อ่าหวังหลินอะไรเงี้ย ที่กายแท้จะมาพร้อมกับตู้ตัวละครหลักเลย โดยส่วนใหญ่มันจะไปอยู่กับ rerun พวกตัวละคร support ควบคุมอ่ะ ที่เป็น buff ต่างๆ มันจะไปอยู่กับ rerun นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะไปเปิดในรอบนั้นน่ะ มันมีกายแท้ และเราจะต้องเปิดตู้ตัวละครด้วย นั่นจะแปลว่าเราจะต้องเจ็บสองต่อ ถ้าเรายอมเจ็บเอาตัวละครแต่ไม่มีกระดูก มันก็ไม่มีความหมายในการเล่นมากขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นในการสุ่มตู้ตัวละครแต่ละตู้เนี่ยยังต่ำๆ สองร้อยสามสิบใบต้องมีนะครับ ตัวในการสุ่ม เพราะว่าในหนึ่งตู้ตัวละครเนี่ยมันจะมีเป็น ที่เรียกว่ากระดูกนะครับ การยกตัวอย่างอ่าตัวละครอย่างอ่าแมวอย่างปิงตี้ก็ได้ น่าจะยังไม่มีชิ้นใหม่ อย่างปิงตี้ก็ได้ครับ มันจะมีสองชิ้นคืออกแล้วก็ขานะครับ ส่วนแขนเนี่ยก็จะเป็นกระดูก ใหม่มาเพิ่มเติม มันจะมีสองชิ้นในตู้นะครับ โดยส่วนใหญ่แขนหรือขาจะเป็นทางด้านของการ พี วี อี เช่นการตีกระดูกลงกิจกรรม หรือว่าการทำ damage ทำแต้มต่างๆ ส่วนชิ้นที่เป็นหัวหรืออกจะเป็น พี วี พี เอาไว้สู้กับคนนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าหากว่าสองชิ้นนี้จะใช้งานได้ดีที่สุดคือเป็นแหวนแปด พอเวลากรณีเป็นแหวนแปดแล้วเนี่ย แหวนที่เราใช้ความสามารถที่เราใช้บางครั้งมันจะอ้างอิงจากความสามารถของสองสายรวมกัน เสือกับป่องรวมกันมันจะกลายเป็นแหวนที่แปด ถึงแม้ว่าจะออกไปแนวเสือซะเยอะ แต่มันจะมีความเป็นป่องอยู่บ้าง ดังนั้นกระดูกวิญญาณเนี่ยทั้งสองชิ้นจากตู้เนี่ยมันจะใช้งานได้เป็นอย่างดี โดยที่เราจะเปิดตู้เนี่ยคือ สองร้อยสามสิบ จะได้กระดูกที่เป็น พี วี อี สามร้อยยี่สิบ จะได้เป็นกระดูก พี วี พี อันนี้เนี่ยจะไม่นับรวมกับว่าเราจะ rerun หรือเปล่า ดังนั้นเราอาจจะต้องเลือกตัวสุ่มให้มันดีๆหน่อยนะครับ ตัวตัวละครต่อจากนี้เนี่ยจะต่อไปด้วยนะครับเสี่ยวป่ายที่มาแทนหลงหลงนะครับ เสี่ยวป่ายที่มาแทนร้องหลงหลงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครสาย support mechanic เป็นตัวละครที่ดีมากๆ ยิ่งใครไม่มีหลงหลงหรือว่าหัวหลงหลงไม่มีฟิวชั่น แนะนำมากๆในการไปลงสุ่มนะครับ อย่างน้อยๆสองร้อยสามสิบ ให้ได้ตัวละครกับกระดูกมา ถ้ารู้สึกว่าเปิดไปแล้วมันไม่ไหวจริงๆจะถึงอีก สามร้อยยี่สิบ save ตัวนั้นไปเปิดตู้ต่อไปได้ นะครับบางครั้งเราไม่ต้องเป็นต้องฝืนจนสุดสุดอะคือบางครั้งเราได้มาที่สี่ดาวเหลืองห้าดาวเหลืองเออมาปั้นดาวต่อได้หรือถ้าเปิดไปถึงได้กระดูกหัวได้ครบตู้แค่นั้นจบก็พอแล้วนะครับไม่ต้องดึงดันจนแบบต้องใช้ตั๋วจนเหลือศูนย์ใบหรืออีกหนึ่งส่วนนะครับสำหรับคนที่เปิดตู้ตัวละครน่ะ ถ้าคิดว่าตั๋วเราไม่พอที่จะได้ตัวละครจริงๆอ่ะ อย่าเปิดนะครับอันนี้คือความแนะนำในความรู้สึกว่าอย่าเปิดแต่เข้าใจว่าทุกคนอยากเปิดทุกตู้ คือถ้าสมมติว่าเราเปิดสักร้อยห้าสิบอาจจะบอกว่าอยากลอง อยากลองชงดวงตัวเองสัก สามสิบหกสิบเก้าสิบที่มันมี step การลุ้นตัวละครที่มันเปิดตัวละครลุ้นได้อะอันนั้นอันนั้นโอเคนะแต่ถ้าแบบเปิดสักร้อยห้าสิบแบบแค่อยากแบบ test test ดวงอ่ะจะว่ามันเยอะเกินนะครับเพราะว่าตั๋วเราจะฟื้นกลับมาไม่ทันโดยเฉพาะตอนตู้ละครที่มันมี rerun กายแท้กลับมาด้วยมันจะยิ่งลำบากแต่ก็เรื่อง rerun เนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำสำหรับการเปิดนะทุกตัวเลยนะครับมันมันช้า patch เกินไปมากๆถึงแม้บางตัวละครมันอาจจะยังดีและอยู่ได้อีกประมาณครึ่งปีอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าเราไปรออีกนิดนึงเราก็ได้ตัวละครใหม่ที่มันดู ง่ายกว่าและตั๋วเราได้พร้อมมากกว่านะครับ อย่างที่บอกว่าตัวละครที่มาแทนน้องหลงหลงเนี่ยถ้าใครไม่มีหัวฟิวชั่นหรือว่า ไม่มีหลงหลงเลยแนะนำให้เปิดมากๆสำหรับเซียวไปนะครับ ต่อจากนั้นจะเป็นอี้ห่าวจะมาแทนน้องเซียวเซียวครับตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ เชิง mechanic ระดับหนึ่งนะเพราะว่ามันสามารถ sharing ที่เป็นตัว status ของเทพแห่งอารมณ์ได้ในการเล่นของเรามันจะมี ในเชิงของตัว mechanic status เพิ่มขึ้นมาจากการเล่นอีกหนึ่งส่วนนะครับแล้วมันก็จะดีกับทีมของปิงตี้นะเพราะว่าตัวละครปิงตี้เนี่ยกำลังรออีห้าวแล้วก็รอเทพีหิมะ นะตัวเขาเรียกว่ารอตัวละครจากภาคสองนะครับ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยจะเป็นทางด้านของน้องเซียวเซียวที่แทนออสการ์ เอส พี อันนี้เนี่ยจะดีมากๆยิ่งเป็นทีมเชิง mechanic ตอนนี้ที่เล่นเต่าอยู่เนี่ยหลายๆคนจะประสบว่าเกรดไม่พอเกรดไม่พอใช้เกรดมีจังหวะขาดอยู่บ้าง ถ้าเป็นน้องเซียวเซียว เอส พี เนี่ยเราจะมีเกรดเต็มที่เต็ม max สุดๆในการเล่นนะครับมันจ่ายเกรดได้เป็นอย่างดีแถมเพิ่มหลอดเกรดด้านล่างให้มีมากกว่าหกอีกด้วยอันนี้บอกถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเทพีแห่งแสงที่เป็นสายปีก เทพีแห่งแสงหรือว่าหวังตรงเนี่ยคืออาจารย์บอกไว้ก่อนว่าถ้าให้อาจารย์เลือกค้อนกับปีกอะ ค้อนนะครับสายค้อนเนี่ยส่วนใหญ่คือกิจกรรมคือการเล่นทำ damage การเล่นตีมอนที่เป็นเป็ดหมู่ทำ damage ได้อย่างดี ส่วนสายปีกจะต่างกันออกไปสายปีกจะเป็นกิจกรรมตีกระดูกโจมตีเดี่ยวและเป็น พี วี พี ครับ โดยการเล่นกิจกรรมโดยส่วนใหญ่สายค้อนจะมีภาษีที่ดีมากกว่าสายปีกนะครับคือสายปีกเนี่ย มันจะโดดเด่นในการเล่นเชิงแบบบอสต้องเป็นบอสตัวเดียวกับสองเล่น พี วี พี หลายๆคนเล่น พี วี พี ไม่ว่าจะเป็นสังเวียนกระทะหรือว่าศึกเวียนจานจะสังเกตได้เลยว่าสายปีก เก่งเหี้ยๆครับคือสายปีกอ่ะมันเหมาะกับนั้นมากแต่ถ้าให้เลือกอย่างหนึ่งใดที่เราสามารถเอาไปเล่นในหลายๆกิจกรรมได้หลายๆฟังก์ชันได้ไม่ว่าจะเป็นตีสุดขีด ตีอ่าวิถีหรือจะเล่นหลายๆส่วนที่ เอาไปทำ damage จะแนะนำว่าปั้นสายค้อนเอาไว้มีภาษีที่ดีมากกว่าดังนั้นสายปีกเนี่ยจะเป็นตัวที่ดอกจันไว้ว่าไม่ไหวจริงๆก็ข้ามได้สำหรับตัวจานเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเจอทางหน้าของตัว ถังหยาถังหยาก็เป็นตัวละครแทนเต่าแทนเซียนต้าหลิว แต่ก็ถ้าใครคิดว่าเต่ากับเซียนต้าหลิวพอแล้วถังหยาจริงๆ save ได้นะมันเป็นสายอาวุธลับนะครับมันแจกฟรีเหมือนเต่า มันแจกฟรีเหมือนเต่าเลยนะครับตัวละครเนี่ยส่วนเรื่องกระดูกเราก็ไปเก็บจากตัวอื่นๆเอาจานเองก็ยังไม่มีกระดูกน้องก็เดี๋ยวค่อยรอเก็บจากกิจกรรม เพราะจะให้เปิดทุกตู้ทุก step ทุกอะไรต่ออะไร มันก็คงไม่ไหวจริงๆนะครับขนาดคนที่เติมแล้วมีตั๋วได้เยอะระดับกลางๆนี่ยังต้องชั่งใจเลยเพราะว่าอย่าลืมว่ามีตู้ กายแท้อีกที่ต้องมาให้เราประสบพบต้องทำแบบห้าไฟลุงได้ของนู่นของนี่ของนั่นฟรีมันบังคับว่าเอ้ย ทำให้มันครบมันได้ดวงที่ดีมากกว่านะครับ แล้วก็จะเป็นเทพีแห่งแสงที่เป็นตัวทีมนี้นะครับที่เป็นแทนทางด้านของอาอิน
生命如。
เทพีหิมะพูดผิดนะครับเทพีหิมะเสียตี้นี่คือตัวละครที่มีแทนณปัจจุบันปัจตัวนี้นะดังนั้นเราไปรอตัวใหม่ๆก็ได้สำหรับคนที่ กำลังอยู่ในช่วงปั้นตัวปั้นทีมถ้ามีตัวละครในนี้สัก สองสาม ตัวแล้ว rerun ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับ โดยการแทนตัวของตัวละครนะครับหลงๆคือเดือนนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะทบไปเดือนหน้าหรือเปล่าถ้าสมมตินะว่าเป็นเดือนนี้ดังนั้น ตัวละครแทนเซียวเซียวจะเป็นเดือนธันวา มกราจะเป็นตัวแทนละครแทนออสการ์นะครับสำหรับตัวมกราคม แล้วก็จะเป็นทางหน้าของตัวกุมภาพันธ์จะเป็นแทนสายปีก แล้วก็มีนาคมเนี่ยจะเป็น ถังเย่ถังเย่นะครับเป็นตัวละครสายอาวุธลับที่เอาลงเป็นอาวุธลับ buff damage ได้ซึ่งมันดีที่สุดแล้วจริงๆก็น่าเล่นแหละเพราะว่าเราได้สองสายไงได้ทั้งอาวุธลับแล้วก็ได้ทั้ง buff damage เพื่อนเป็น buff สายค้อนสายปีกปกติในการเล่น อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดูจี๊ดจ๊าดมากๆเลยครับไงก็ต้องลองคิดลองกะกันดูในการเลือกเล่นของแต่ละคนเพราะว่ามัน มันหลายๆ mechanic ในการเล่นเลยอะเวลามีตัวละครตัวแทนมาอะไรมาดังนั้นอย่างที่บอกว่าเปิดตู้ rerun แล้วอะมันอีกไม่กี่เดือนมันมีตัวละครที่มันดูสดใหม่กว่าไปเปิดตัวละครสดใหม่กว่าดีกว่าจะได้ไม่ต้องเปลืองแบบหลายๆเท่าหลายๆ phase ดังนั้นอยากให้ลองชั่งตัดสินใจดูในการเปิดอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ meta ปัจจุบันและก็ตัวแทนจากการแนะนำของจารย์นะครับจารย์ก็เลยแนะนำไปในตัวเลยว่าตัวแทนเนี่ยมันจะอยู่ในเดือนไหนประมาณไหนนะครับส่วนตัวละครแทนถังซานแทนปิงตี้จะอยู่ในเดือนเมษาที่เป็นฉลองครบรอบ
你这。
ด้วยตัวละครของเราตอนนี้ rate เข้าช้านะครับจะมีตัวละครที่โดนทบไปหลังตัวปุกกระบี่ด้วยก็ได้หรือปุกกระบี่เข้าช้าก็ได้เนื่องจากตอนนี้ตัวละครเรามันเหลือหลายตัวมากยังมันมีอีกหลายตัวหลายจังหวะที่มันจะเข้ามาแต่ถ้าจารย์นับดวงดีแล้วถ้ามันไม่เลื่อนนะมันจะพอดีเป๊ะเลย ถ้ามันไม่เลื่อนวงเล็บนะครับตอนเนี้ยแต่ถ้าคิดว่ามันเลื่อนก็ มันจะเขาเรียกว่านะมันจะโดนทบเดือนไปแต่ถ้าเข้าพอดี ถ้าตัวเสี่ยวไปเข้าเดือนนี้เสี่ยวไปเข้าเดือนนี้เดือนหน้าเป็นหนีห้าวแล้วเป็นมกราก็เป็น ทางด้านของตัวเซียวเซียวกุมภาเทพีแห่งแสงนะครับ มีนาเป็นอ่าถังเย่นะครับ เป็นถังหยาถังเย่แหละถังหยา แต่ว่าเดือนเมษาเนี่ยมันจะเป็นเทพีม้าไม่ได้มันจะครอบมันอยู่นิดนึงนี่ขนาดแบบพอดีนะถ้าโดนเลื่อนไปอีกตัวละครบางตัวอาจจะมีการทบหลังตัวปูกระบี่ไม่ตรงกับแพทตามเซิร์ฟนอกก็ได้นะครับ ก็มาคุยมาแนะนำมือใหม่กันสักหน่อยนะหลายคนเนี่ยโหจารเข้าไปดูในเซิร์ฟ global เซิร์ฟใหม่ๆของน้องๆที่ให้จารลองเข้าไปดูเนี่ยโห มีสิบ ยี่สิบใบสามสิบใบก็เปิดกันจนหมดอ่ะอันนี้เนี่ยมันมันลุ้นตัวละครยากครับถึงได้ตัวละครมาคุณไม่มีกระดูกอ่ะตัวละครนั้นมันก็ยังไม่สุดในการเล่นที่จะเอามาแบบเล่นได้เต็มที่จริงๆอ่ะอย่างน้อยต่ำๆสองร้อยสามสิบจารแนะนำมากๆว่าต้องมีนะครับเราเปิดไปถึงตรงนั้นน่ะมันเป็นผลดีมากกว่าเพราะว่าเราจะได้ตัวละครที่ มีกระดูกหนึ่งชิ้นสองร้อยสามสิบพอเลยกระดูกแขนหรือกระดูกขาก็ได้ buff เชิง พี วี อี เอามาเล่นทำ damage มาเล่นในกิจกรรมมาเล่นตีกระดูกแค่นั้นก็เพียงพอนะครับสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับมือใหม่ที่กำลังตัดสินใจในเรื่องของการเปิดตู้ตัวละครได้นะสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกูรักแค่ฟานขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมใหม่เติมนี้ไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด WK สอง สองต้อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า